สบายดี สบายด
สวัสีดี
สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
เลิกงานแล้ว
มือสังหารของเรามาแล้วนะคะ
สวัสดีทุกคน คิดถึงรัดจังกันแน่ปะเนาะ
โอ้มีหลายคนจมหารัดจังอยู่เนาะบ่ค่อยเห็นหน้าในเฟรมเนาะ
น้องออมลุกมาเร็ว ดัดหลังให้หนังมันนี้สิมารีวิวของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีทางสระบุรีค่ะขอบคุณหลายๆเนาะ
<laughs> มีหมู อยู่สองตัวนอนทะเรา
ตอนนี้เพิ่งเลิกงานมาถึงเนาะ จัดการแล้วเนาะหิว หิว
มือสังหารปอกทุเรียนของเรานะคะ
เมนบอูล่ะรัดจัง ทุเรียน
จักสิคือบ่คือเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ต้อง
นะเร็ว เขาว่า
ปอกนะ เพราะว่า
เปิดได้ไหนก่อน
รัดจังเป็นมือสังหาร
โอ้ยสูงสิสังหารจังใดน้องนี่ สิสังหารจังใดล่ะฮึ
เอามาช่วยสิ
อันนี้เนื้อป่วยมาก
พวกเธอสองคนเป็นตัวช่วยนะ
มีดบ่เข่าด้วยบาทนี้
ไม่เคย
มันแม่นบ่ล่ะจัง
เขาบอกให้ตัดก้นมันแม่นบ่ใช่ไหมเอมมี่
อ้าวไม่รู้
ไม่เห็นหรอหนูเคยใช้วิธีปอกทุเรียนอะ
เออเองปอกสวยเกินไป เขาต้อง มันมีแนวจับอ่ะ เออเสือ
ไม่แม่นแบบนี้
เฮ้ยมันทะลุนะนี่
ไม่ทะลุ นั่นเห็นบอกว่าทะลุ
ไม่ถึงเสื้อนะทะลุ
เอาเหรอไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ให้ผู้ใหญ่ปอกให้กินนะผู้ใหญ่ที่ตัวน้อยๆ <laughs> วันนี้เอมมี่เป็นคนไปถือมานะ
เอมี่เป็นคน
เอมมี่กับออมแอมไปเอาจากโรงงานมานะ แต่ละจังจะเป็นคนปอก แน่ เออ คือว่าพอไปกายบ่ ชิม เป็นจังได
เอาสิ
คือบ่
ชัก บัดนี้พอบันไดทางใดล่ะปะนี้ ต้องหั่นหัวมันนำเนาะ
วิธีการของรัดจังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะทุกคน
เออ
งานบ่รัดจัง
ทะลุเบิดเนื้อ
มอมเฮาบ่แม่นมืออาชีพเด้อทุกคนเฮาเป็นมือสมัครเล่น
เออ
เอา
เอมมี่รุ่นแห้งได้ไหนเอมมี่
<laughs> ผู้รอคอย ออมบอกว่า นอนรอ เบิดมือมื้อนี้นอนหอมทุเรียนเบิดมือ <laughs> นอนดมกลิ่นทุเรียนไปคนเดียว โอ้ รัดจังแบบแข็งแรงมากเลย
เย้ได้หูมันมาแล้ว
มันสุกมากเลย มันสุกมากแล้ว
แม่นบอกทีนี้เราก็ต้องทำยังไงอะเอานี้
ปอก
ชิมก่อนนะ
ตามภูมันอะ
เนาะ ปอกภูก่อนใช่ไหมแล้วค่อยผ่า
ใช่
นะใต้เบะนะ
ใช่หรือเปล่า
แบกลัง
เป็นยังไงบ้าง
เอ๊ หนาใหญ่ ใหญ่ขนาดรัดจัง
ใหญ่กว่านาและจังอีก
แน่นบ่
ผู้รอคอยการกินนะ
อือ
<laughs>
หือ
แบบตั้งใจมากค่ะทุกคน เป็นยังไงมันจิเละบ่
เละอยู่
เพราะว่าทุเรียนสุกมากเลยเพิ่นอ้ายเพิ่นบอกว่า รีบแกะกินเลยนะร้านออมขอให้กินให้อร่อยนะ
มาให้รับจังกินในบ่ผู้ปอกเนาะ
ให้กินให้จังกินหลายก็โม
แม่นบ่
เฮ้ย
โอ้คืออยู่คืออยู่
คือเนาะคือได้
คือสิบาทมื้อนี่ละ
เอาคือบ่เอานั่นจับอีกเนี่ย
แมว
เอ้ยเหมือนมันจะหลุดเลยนะจัง
เอ๊ะ โอ้ทุเรียนทุเดี๋ยว เอ๊ะ ได้แล
ทะลุเลยทะลุเลย
้ว หลุดเลย ไปจังได้ละบาทนะ
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย ใช่ไหมเอาแกะตรงนี้มันไม่ได้เหรอ โอ้เสียวมือมากเลยจ้ะ หอมอบอวนมากเลยตอนนี้นะคะ
น้ำลายแตกเลยตอนนี้นะ
ฉันต้องนอนกับมันอีกประมาณคืนนึง
ยินดีปะล่ะ
ยินดีมาก
<laughs> นี่เย้แกได้สวยด้วย
มึนหัวไปหมด โอ้แล้วจังแกะทุเรียนได้
โอ้
นี่ควร นี่
มาผู้ที่สองผู้ที่สอง
สำเร็จไปหนึ่งพลูแล้วนะคะ
มาอันนี้ มา
นี่ผู้ที่สองกำลังเริ่มตามมานะคะ เหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด
แล้วพี่น้องมันสิรุดเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ว้าว ว้าว
อันนี้แชะไหม แชะไหม
เป็นยังเดี๋ยว
โอ้โห ก็แจงทำเหมือนมีลูกแบบคมมาก ทำมัน คือมากเลยนะ ไปรับทุเรียนมาขายไป
เออ
มือสังหารน้องเฮาเนาะพี่น้องไม่ผิดหวังนะคะ แบบสุกแล้ว
ทุกคนแบบรอคอย
รอคอยละจางมาแล้ว
พี่น้องได้แล้วเด้อโอ้
นี่
ละจางแกะเป็นด้วย ลูกที่หนึ่งจ้า อะไรอ๋อม
น้องหลุด
อันนี้จะเป็นเศษนะ
โอ้โห มีด <laughs> ละจาง
อ่ะมาเดี๋ยวนี้
อื ม
โอ้เหลือผู้หนึ่งตัวนี่
โอ้
การเจาะดีๆนะ
ก็เหลือสิ ถือดีๆนะ
เจาะตามลำไม่ได้นะ
โอ้โอ้โอ้
นี่ มือสังหารของเรา
สังหารเจ้าของมาจ้ะ
เสื้อน่ะ ก็จับดิ
อะไร
เขาไม่ได้คุยกับเรา
จิ้มนะเด้อพี่น้อง
อืมฟินหลายว่ะ ฟินไหม
ฟินหลาย
ผู้สุดท้ายปะ
หลายมีอีกคู่หนึ่ง
อ่ะ อืมเสียวมือมาก ดีๆแล้วจัง ได้หลุดหลุดหลุด เออนี่ น้อง
อ่ะอ่ะอ่ะเบิ่งให้น้ำพัง
<laughs> ชิมชิม
อันตราย
ชิมชิม อืมฟินหลาย
สายฟินบ่ ยิ้มนอนฝ่าบนมือ
ดมกลิ่นมาทั้งวัน
นอนดมนอนนอนดมกินเบิดมือน้องออม
กินแล้ว อืม
เรามือสังหารมานะคะ นี่ลูกที่หนึ่งนะคะ สุกแล้วสุกมากด้วย พร้อมเสิร์ฟมากเลย
ข้าวเหนียวทุเรียนมาเลย อ๋อพี่ปองบอก
เป็นยังไง <laughs> เอา ไม่เอานะจ๊ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
เหมือนมีดคมมากเลยนะอาจารย์ค่ะฉกฉกฉก อ๋อ
อ้าว
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะอาจารย์
ผิดพลาดทางเทคนิค
นะออมมาน้องออมสิแคะอีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
<laughs> ป่อนลานแต่หน่อยจนใหญ่
ก็ยังว่าแต่หน่อยก็พาขี่จักรยานใหญ่มากยังพานั่งรถกระบะอีก
ด้าครับจัง ยังบ่เบิดอีกบ่
อันนี้ เบิดระบออมนี่กะว่า
ยังอีกนิดนึง
เบิดแล้วละ
น่าจะหมดแล้วหมดแล้ว
มีแล้วออม
นี่เหรอ เออนี่คือไหม
มีอีก
เออ
นี
<laughs> มีอีกเล็ก
่ เอามา
นี่ข้างหลัง
เอาอีกครั้งละ
ๆนี่
เมื่อกี้ยังไม่ได้ยังลดน้ำหนัก
ใช่ไหม
แหมกินยังไม่ได้ลดน้ำหนักอยู่แต่มือนะ
บิวขอปืนอันหนึ่งเดี๋ยว
<laughs>
แต่มือมาถึง
พอแล้วพอแล้ว
อ่า
ฉันเริ่มกิน เพิ่มขึ้นมาแล้ว
กินวันละนิดใช่ไหม
มาลูกที่สอง แกะไว้เบิดเลยเอาไว้มันเสีย
แกะไว้แล้วก็ซี่ก็ใส่กล่องไว้เพราะว่า มันสุกแล้ว
สวัสดีคุณเจคุณเอาลูกใครมาใส่
นี่นะคะ
อ๋อ
ลูกที่หนึ่งผ่านไปนะคะ อันนี้มือสมัครเล่นของเรานะคะไม่ใช่มืออาชีพ
แล้วคุณเจเอาลูกใครมาใส่
<laughs> ก็จะเละๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันสุกมากแล้ว
มาอันเนี้ย
นี่ลูกที่สองมาแล้วค่ะ
ที่สองโอ้
ไม่
ระวังมือด้วยนะ
อยากบอกเลยเสือคอยนี่เสืออีหยังจากว่า
ไม่ นางนักร้องหรือนางเอกเอวีก่อน นักร้อง
อือหือ อือหือ อือหือ
แห้งบ่ถึงพี่น้องเอ้ย
แห้งมาถึงแล้วจังว่าต้องใส่วิธีนี้
บ่อยากบอกเลยเหตุงานมาเมื่อยๆเลิกงานแล้วมาปอกทุเรียนให้คนกิน
คุณเจลอง
<laughs> น่ารักที่สุด นี่อันนี้ลูกใหญ่มาเลยนะ
สวัสดีพี่ปอย
เอ้ย
เอา
มาถิ่มใส่ขากันไม่ได้ไม่ได้ เสื้ออะไรล่ะ
อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่
ผ้าปู ระวังด้วยระวัง
มีดหักนะซื้อให้ข่อยใหม่เด้อนี่
<laughs> ใช่ไหม
เย้
มือปอกทุเรียนนั่นน่ะติดมีดเจ้าเอ๋ย
ลูกนี้กำลังดีเลย มาเด้อ เอาลูกได้ก่อน
ตรงนี้น่าจะ ภูมันใหญ่น่าจะปอกง่าย
ไอ้ตั้งกับ ถ้าว่าจริงๆก็จะเป็นกาบอยู่จะทำมาถึง
แล้วจังใส่พลังแบบหลายเลยทุกคน
ใส่แรงงานคนแก่เนาะ
มันเป็นคน
แต่แบบ ลูกใหญ่มากเลยนะแต่ลูกนี้ใหญ่มาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่ขอบคุณละจังที่ปลอกให้กินด้วยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม ออกเหรอละจังออกเหรอ ไม่ได้ ออกง่ายกว่าทุเรียนในนั้นไหม <laughs> ที่ป่าปีกไก่นี่หรือว่าตอนนั้นยังครั้งแรก
ครั้งแรกมั้ง
อันนี้คือครั้งที่สองกับการปอกทุเรียนนะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะ ที่ได้กินทุเรียนนะคะ เออ ระวังมือด้วย
มันบ่มีถุงมือเนาะบ่ได้ใส่ถุงมือมาเนาะ
ไม่
เรามีด้วยเหรอ อ๋อ
จิกนางรักต้องชอบมากๆ
พี่น้องเบิ่งอันนี้ฝีมือ
ใช่ไหม หนึ่งสองสามโอ้ยน่ารัก ใช่ไหม
ไม่แมนเบสิกมันต้องเริ่มใช้แบบพิมพรกับพวกไททีนะแมนอยู่เนาะ
สุกแบบพร้อมเสิร์ฟมากเลยนะคะทุกคน
มา
นี่ติดแล้วต้องกินค่ะบอก ของแท้
มาเด้อเด้อ
นี่นี่นี่รูด
เอาหลาน
<laughs> คืออะไรน่ะ คุณทำอะไรอ่ะ อย่าไปเล่นของเล่นของน้อง
อ๋ออ่าฮะ
คุณหนึ่งก็เสริมสวยเด้อพี่น้องเด้อกรีดตาอยู่
<laughs> โอ้โห อย่าเล่นของน้องทำไม ไปเล่นของน้องทำไม
มาพูดหน่อยก่อนเนาะ
เพราะว่ากูเกลียดไม่สวยไหนช่วยกรีดอันสวยๆให้กูดูสิเอมี่
ใบมันใหญ่อะ
ทันที
ยายเคยกรีดนะ แต่ว่ายายตอนนี้ยายไม่ทำ
คุณหมอจะใช้โฟร์ซีซั่นให้น้องก็บอกเถอะไม่ต้องแบบอ้อมเฟเบอร์คาสตลอด
ดูน้อย
บ่น้อยนะ
โอ้โห
โอ้ยบ่น้อยเด้อ
ก็บ่น้อยนะ ใส่กล่องเลยไหม
เอา เหลือก่อนจังใส่อ่ะเดี๋ยวนะ
เออ เออ
เรียนแลบๆคนปอกกันนะ
อันตัวแกะอะไรก็บ่เอาเนาะ
คุณแนมบ่เห็นขอโทษ
เปิดกล้องอยู่นะหนู นี่นะออกมาดอกนึงเนาะ
อืม ทำไมเกิดมันสวยขนาดนี้
เกิดกันมามีกรรมมีร้านสวย
เบื่อคนสวย
น้องเอ้ย ซอยคะแนนมีร้านสวย
สวยเบิดสองเลยเนาะ พวน
ทั้งโคตรก็สวยสุดแล้วค่ะ
อ๋อปากลา
โอ้โห เหรอ ใช่เหรอ
อย่าคนข้างล่างนะแฟนเรานะ
เออ เฮียเฮียเฮีย
อืม รัดจังถูกใจสิ่งนี้นะทุกคน น้องอ๋อมก็ถูกใจสิ่งนี้
ออมทำอะไรนั่นน่ะ น้องออมแกะเองกับมือื
<laughs> อ มนี่
สวยด้วย
ลองถ่ายรูปร้านดิ
โอ้โอ้โอ้ยัง สวย
เสร็จแล้วภารกิจนี้ก็เสร็จแล
เสร็จสิ้น้แล้วนะทุกคน
วเอาน้องออมโชว์ดิเอาใส่ไบรท์บ่เนี่ยอู้ยเต็มถ้วยเลย
อย่าทำหลุดมือนะ
ตั้งก่อนตั้งก่อน
โอ้ย
<laughs>
น้องน้อย
ยาย ยาย เป็นไง ฟินไหม โอ้โห ฟินหลาย
สกายเลย
หอมบ่ออม
หอม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ครั้งแรก
ต้องใส่กันหมด
เลยครั้งแรกของปีนี้
ของปีนี้เลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับปีก่อนๆเด้อคนที่ซื้อให้กินเด้อ
ปีก่อนๆนี้ก็มีคนซื้อให้กินนะมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้กินด้วย
ทาสกินแคร์ก่อนนะ
ขอบคุณ ปีก่อนนี้นะ พี่สุกัญญานะ ซื้อให้กินเนาะ ทั้งปีเลยไหม <laughs> ปีนี้
อ้วนเป็นหมูเลย
พี่เซนปิงพี่ชอปเปอร์มาสิ
ไอ้ถาดเนาะเป็นเจ้าภาพซื้อทุเรียนให้กินขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อส่งมาทางไกลบนทางพัสดุเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
นู่นนะกล่องเบลอเลยเนาะ
มาทำให้มีรอยยิ้ม สดชื่นเนาะ
ทำให้บ้านนี้มีรอยยิ้มกันนะทุกคน
รอยยิ้มต่อไปหาเก็บขยะเคลียร์พื้นที่กินข้าวบัดนี้
ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ
แค่นี้นะ ขอบคุณหลายๆจ้า
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเจ้าภาพ
ลำลุมลำรวยเด้ออย่าลืมเด้อทะเบียนรถนั่นได้ยินข่าวว่าถือเลข
บ๊ายบาย